สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาไกลหน่อยนะครับวันนี้จะตั้งใจมาปั่นจักรยานโดยเฉพาะเลยนะครับนะ วันนี้ท่านเห็นบรรยากาศไหมครับท่านผู้ชมครับดูที่โอ้โห ภูเขานะครับทุ่งนานะครับนะ บรรยากาศ ตอนเช้านี่ บอกว่าฟิลเนี่ยโอ้โหสวยมากนะครับเมื่อกี้นี่ผมขับรถมานะครับแล้วก็แพะแวะแวะมาผ่านบ้านใครนะครับนะเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเจ้าของบ้านนะครับนะ ครับอ่า เจอแล้วครับอ่าสวัสดีครับ เดี๋ยวให้คุณกรณ์แนะนำนะครับว่าที่นี่ที่ไหนแล้วก็ สถานที่ปั่นจักรยานนะครับนะถ้าเราจะแวะมาแวะมาพักที่บ้านหลังนี้ได้เลยนะครับนะครับ
เอ่อ บ้าน บ้านผมเนี่ยอยู่เขต เขาเรียกว่าคลอง คลองเสือโตน คลองเสือโตนเนี่ยดั้งเดิม ผมก็ถามคนที่อยู่ เก่าๆแก่ๆเขาบอกว่าที่คำเรียกเขาเขาเรียกคลองเสือโตนเนี่ย เพราะว่าเสือลงมาอาบน้ำในคลองหลังบ้านผมเนี่ยมันจะมีคลองอยู่เสือลงมาอาบน้ำเขาก็เลยเรียกคลองเสือโตน เขตคลองเสือโตนเนี่ยก็จะเหมือนเป็นเขาเรียกหุบ เป็นหุบเขาอะภูเขาล้อมบ้านในในจุดที่ผมอยู่เนี่ย ไอ้บ้านหลังเนี้ยที่ที่ตั้งใจ ซื้อแล้วก็สร้างเนี่ยคือผมซื้อไว้ สร้างบ้านปั่นจักรยานเฉยๆนะ เอาไว้ปั่นจักรยาน เพราะเวลาเรา มาพักผ่อนเนี่ย เราก็จะมีที่พักนะฮะ
Let's go.
ครับ สวัสดีก่อน โอ้โหวันนี้มา บรรยากาศนะผู้ชมครับ นี่เป็นป่าไผ่นะวันนี้นะ
ใช่ค่ะ
เออคลองส่งน้ำ
น้ำน้ำนี่มาจากเอ่อเขื่อนขุนด่านค่ะ
โอ้โห ครับ ครับใน โอ้โหบรรยากาศวิวสวยมากนะครับท่านผู้ชมครับนี่
ถ้าช่วงเช้าๆอย่างที่คุณนีว่าเนี่ยคนครับ
เดี๋ยวพี่กรณ์ ใช่ เออโอ้โหนี่นี่นี่สวยมากเลยโอ้โห อ่าเดี๋ยวคุณนี้ไปก่อนครับ โอเค โอ้โหเนี่ย รอบขาได้ <laughs> ตามอาจารย์ไก่บอกนะครับ <laughs> อ่า โอ้โห บ้านสวนยศปัญญาหมู่ห้าหินตั้งนะครับ โอ้โห
เก็บเอาไว้ถ่ายหน้าเขื่อนเลยค่ะหน้าเขื่อนสวยมาก
สวยๆนะครับนะต้นไม้ดอกไม้สวยๆนะครับท่านผู้ชมครับนะ
ทำไมไม่ชวนนิกอะ
โอ้โหนี่นะครับผู้ชมครับ ผมเห็นบรรยากาศแล้วพี่พี่กรณ์เนี่ยตรงที่นี่ที่ไหนพี่กรณ์ตอนนี้ครับ
เขตตำบลหินตั้งฮะ
หินตั้งเนาะ แล้วซอยนี้เรามาซอยหมายถึงว่า
ซอยนี้พวกนี้มันจะทะลุกันไปหมดเลยจนไปถึงหน้าเขื่อน
อ๋อ ครับ
ก็คือวนตาม
ไปถึงเขื่อน อ่าขุนด่านปราการชนเราใช่ไหม ครับ
ต้องคนพื้นที่ถึงถึงจะรู้ว่า
ครับเออ
ซอยพวกนี้ไปได้
ครับโอ้โหนี่ถ้ามาปั่นอย่างเงี้ยนะดูที่ครับท่านผู้ชมต้นไม้ดูสิครับ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
รถไม่มี
รถไม่มีนะครับมีอยู่ สองคันกับตาหนึ่งคนนะครับ <laughs> อยู่ด้านหน้าผมนะครับนะ เราก็ปั่นปั่นไปเรื่อยๆนะครับนะ เนี่ย กินลมชมวิว นะครับนะ อืม ครับ นี่คือ โอ้ ครับวันนี้ก็มา ชมวิวทิวทัศน์นะครับนะ เป็นทางรอบอ่าระหว่างตำบลหินตั้งนะครับนะแล้วก็ เป็นทางปั่นจักรยานมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เห็นบรรยากาศนะครับ ทั้งภูเขา นะครับนะด้านหลังผมนะครับนะ จะเป็นภูเขาจะเป็นเขาใหญ่นะครับเขาใหญ่นะครับนะซึ่งข้างบนก็จะเป็นเขาเขียวนะครับเขาเขียวแล้วก็ อ่าเป็นเขื่อนขุนด่านนะครับนะซึ่งถ้าเกิดเราปั่นจักรยานแถวนี้ครับเราจะเห็นว่า อ่า อากาศที่บริสุทธิ์ สองทิวทัศน์นะครับนะจะสวยงามทางที่ผมปั่นมานะครับท่านผู้ชมจะมีต้นไม้ มีทุ่งหญ้ามีภูเขา ซึ่งถ้าเห็นแล้วเนี่ย ผมคิดว่าท่านผู้ชมนะครับนะที่ได้ชมนะอยากจะมานะครับนะอยากจะมาแต่ทริปนี้ต้องขอบคุณคุณกรณ์มากๆนะครับที่ที่พามาเที่ยวนะครับแล้วก็ นะมามาดูบรรยากาศแบบนี้นะครับซึ่งหายากนะครับนะอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาเพื่อที่จะมาชม บรรยากาศว่ามันเป็นยังไงคือถ้าผมพูดนะนะอย่าเพิ่งเชื่อครับต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาในเขตหินตั้งนะครับนะ เมื่อเช้าก็ออกจากบ้านคุณกรณ์มานะครับเลาะตามภูเขามาเรื่อยๆนะครับนะจะเป็นเส้นทางปั่นจักรยานที่ดีมากนะครับนะเส้นทางก็ ไม่ขรุขระแล้วก็ไม่มีรถนะครับนะเงียบสงบนะครับนะ ดูวิวทิวทัศน์นะครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ ภูเขานะครับสวยงามมากนะครับนะ แล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้ก็น่าจะสามร้อยหกสิบองศาเลยครับดูนกดู อ่า พุ่มไม้ดูต้นไม้นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับนะท่านผู้ชมครับ นี่คือเป็นบรรยากาศแห่ง อ่า เขาที่เรียกว่าบรรยากาศยามเช้าแล้วก็อากาศ บริสุทธิ์จริง ๆ นะครับนะอยากเชิญชวนนะท่านใดที่ยังไม่ได้เคยมามาปั่นจักรยานนะครับนะอย่างอย่างผมเนี่ยครับมาสองคนนะครับปั่นไปเรื่อยๆโดยไม่โดยไม่รู้ว่าเวลาเป็นเวลาเท่ากี่โมงแล้ว เพราะ ดูแล้วมันมันเคิบเคิบเคิบเคิมไปเรื่อยๆนะครับนะบรรยากาศพาไปนะครับ ดูวิวครับท่านผู้ชมครับครับ
แถบด้านบนน่ะที่เป็นเสาอากาศตรงนู้นน่ะก็จะเป็นเขาเขียวนะที่เป็นยอดเสาอากาศอยู่นั่น
อันนี้คือเขาเขาใหญ่พี่บัง
เขาใหญ่ฮะเขาใหญ่
เขาใหญ่บอกโอ้โห
เวลาเราขึ้นเขาใหญ่ไปก็คือ ตรงนั้นเลยฮะ
นะครับ
คือแถบนู้นจะเป็นน้ำตกเหวเหวสุวัตเหวนรกเขื่อนขุนด่าน
โอ้นี่เหรออยู่แถวแถวนี้เหรอ
ใช่ฮะเขื่อนขุนด่านก็อยู่ตรงนู้นแหละเหมือนกันฮะฮะ
อ๋อ
อันนั้นก็คือที่เป็นจานดาวเทียมนะจะจะเป็น ของไอ้ ภูเขียว
ภูเขียว
ฮะ
โอ้อยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอ
บนเขาใหญ่ มันเป็นศูนย์เรดาร์ตรงนั้นฮะศูนย์เรดาร์
อืม
ของ ของราชการเขา
ครับ
แถบนี้ก็จะเป็นของตัวตัวบ้านซึ่งเป็นของแถบของคนที่จะมาอยู่กัน